สวัสดีครับ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนเป็นจังไหนนะครับ พี่น้องทางเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เห็นภาพแล้วก็ประทับใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ โอ้ยดีใจหลาย ชื่นมื่น ทุกคนมีความสุข แม้แต่หลานน้อยก็มีความสุขทุกคนในงาน แม้แต่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีความสุข โดยเฉพาะพ่อฮักแม่ฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เห็นมาลัยเป็นจังไหนครับ โอ้ เห็นบ่ครับ มาลัยพายเซ่เป็นจังไหนครับ มาลัยพายเซ่อายะ ต้องขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกคนทุกอย่าง ที่มอบให้ลาเมื่อคืนนี้ มีทั้งมาลัยจากต่างประเทศ เป็นมาลัยของ น่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นของทางสหรัฐอเมริกาเนาะ เป็นเงินดอล เงินดอลตัวนี้พอรวมๆกันแล้วก็เกือบแสนแล้วล่ะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆเบิ่งที่ล่ะครับ พี่น้อง ผู้อยู่ไกลเพิ่นก็ยังส่งแรงเชียร์แรงใจมาซอย นี่อาจจะเป็นมาลัยจากคนไทยที่เฮาไปเฮ็ดอ่าที่พี่ที่น้องเฮานี่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนเนาะก็ได้ส่งกำลังใจมาให้หลาน้อยเฮาเนี่ย ต่อไปมันอาจสิเป็นจากคนประเทศนั้นก็ได้ที่ส่งพลังแรงเชียร์แรงใจมาให้หลาน้อยเฮาเนี่ย เพราะอ่าเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจอาจสิบ่ฮู้วัฒนธรรมของบ้านเฮาเนาะว่าการโอนมาลัยการโอนเงินมาให้ทางผ่านออนไลน์มานี่มันก็เป็นการสนับสนุนเป็นการส่งเสริมให้กำลังใจหลาน้อยเฮานี่นะครับมันอาจจะพัฒนาการไปเรื่อยดอก แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นี่เฮาก็คาดการณ์บ่ได้แต่ก็บ่แน่ดอกอนาคตมันอาจสิเป็นไปได้เนาะแต่ว่าการถ่ายทอดสดต่างๆเฮ็ดให้เฮาได้เห็นความสุขเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าพัฒนาการมันเป็นจั่งใดครับพ่อแม่ FC เฮาก็ยังเหนียวแน่นคือเก่าคนที่มาเบิ่งหลายอ่าส่วนใหญ่แล้วมานี่ก็คือมาตั้งใจมาหาหลาน้อย มาตั้งแต่ช่วง check sound เลยมาฮอดมาก็คือพุ่นแล้วพุ่นแล้วเพิ่นไปถึงหน้าเวทีพุ่นละไปก็ไปจับมือไปให้ทิปไปให้กำลังใจหลาน้อยโอ้มันเป็นบรรยากาศที่ดี เห็นแล้วก็อ่าเป็นภาพที่ที่ที่น่าประทับใจเป็นภาพที่สวยงามครับพ่อแม่ FC ไปในระหว่างที่ check sound นี่มันเป็นจังหวะที่ เอาว่าง่ายๆซะว่าหลาน้อยเฮาก็ยังบ่ทันได้เป็นทางการอิหยังเนาะก็มา check sound ก็มาถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนมาจับไม้จับมือถ่ายรูปถ่ายหยังก็เป็นเป็นบรรยากาศที่ อู้ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ใกล้ชิดศิลปินเป็นบรรยากาศที่เฮ็ดให้พ่อแม่ FC ได้มีแรงใจคือกัน เหมือนกับการว่าอ่าเฮามาตั้งใจมาหาหลาน้อยเด้ ปัดทีนี้พอมาหาปึ๊บเฮาได้ถ่ายรูปเฮาได้เว้าได้คุยนำได้พูดได้จาได้ใกล้ชิดนี่ โอ้เดินทางมาไกลปานใดก็มีแรงเด้คน มาเบิ่งสิ่งที่เฮาฮักมาเบิ่งคนที่เฮาฮักมันเป็นจั่งใดครับพี่น้องยิ้มบ่หยุดบางคนว่าแต่ได้ยืนเบิ่งบางคนเป็น FC พลังเงียบ ความที่เป็น FC พลังเงียบแต่ว่าฮักสุดใจ มันเป็นจั่งใดครับถึงว่าเป็น FC พลังเงียบส่วนหนึ่งผมคิดว่าเนาะเพิ่นอาจสิบ่กล้าที่สิแสดงตัวตนออกมาว่าเออเพิ่นนี่สนับสนุนหลาน้อยเด้เพิ่นนี่เอ่อ ฮักหลาน้อยเด้ คอยสนับสนุนคอยโอนให้หลาน้อยอยู่เป็นประจำอยู่ ทุกๆครั้ง ในการที่มีการแสดง แต่เพิ่นบ่แสดงตัวตนเพราะว่าหนึ่งเพิ่นอาจสิ ด้วยพื้นฐานทางครอบครัวทุกคนพื้นฐานทางจิตใจทุกคนมันบ่คือกันเนาะเพิ่นอาจสิมีความสุขในในมุมของเพิ่น มันอาจแค่เพียงว่าได้โอนไปได้สนับสนุนไปแค่นั้นเพิ่นก็มีความสุขแล้วบ่อยากแสดงตัวตนเพราะบางเทื่อเพิ่นก็อาจสิ บ่มีความมั่นใจในตนเองเนาะอาจจะเขินแหน่อาจจะอายแหน่แม้แต่ผมเองบางเทื่อก็ก็คิดน้อยคิดใหญ่คือกันในการที่สิออกมาเว้าในสิ่งที่เจ้าของชื่นชมในเจ้าของที่เจ้าของมักจั่งซี้ ก็ทำใจอยู่ โดนพอสมควรครับ ที่สิได้กว่าสิได้ออกมามาเว้าในสิ่งที่เจ้าของ รู้สึกเนาะ มันอาจสิ อาจสิบ่ถูกใจบ้างหรืออาจสิถูกใจบ้างก็ก็บ่เป็นหยังก็ให้รู้ไว้ว่ายืนหนึ่งก็เป็นหลาน้อยเฮาคือเก่านั่นล่ะครับ บ่มีไผครับในช่องของผมนี่ ส่วนใหญ่แล้ว การพูดจาพูดคุยกันก็สิเป็นในการในเรื่องของ เว้าของเรื่องของหลาน้อยเฮานี่ล่ะครับ เว้าในเรื่องดีๆสนับสนุนในเรื่องดีๆบ่อยากไป ยุ่งบ่อยากไปข้องเกี่ยวอิหยัง ผู้อื่นปานใดเอาว่าง่ายๆครับหลักๆก็จะเป็นหลาน้อยสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่มันมันมันสมควรที่จะนำเสนอออกไปในมุมที่เฮามองเห็นในสิ่งที่ดีเด้ผมก็สิพยายามเอามาคุยมาเว้าในในความรู้สึกของผมเองนั่นล่ะครับบ่อยากไปก้าวก่ายผู้ใดเพราะว่าผมเห็นหลาน้อยแล้วผมก็มีความสุขคือพ่อๆแม่ๆ FC หลายๆคนนั่นล่ะครับ ตอนแรกก็แค่เพียงเบิ่งคิดว่าเป็นแค่เพียงกระแสซื่อๆครับผมก็บ่ได้อินบ่ได้หยังปานใดแต่พอเฮามาศึกษาเฮามาติดตามคักๆแล้วเข้าแวดวง อ่าขุมตาดำแล้วโอ้ยทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเกิดจาก ความดี ของหลาน้อยความสม่ำเสมอความหลาของหลาน้อย อ่าเกิดจากความ ตั้งใจความฮักความเอ็นดู ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบเป็นหลาน้อยนี่ มันตกผลึกออกมาเป็นหลาน้อยปัจจุบันนี่คือเฮ็ดให้เห็นว่า มันบ่ได้ง่ายเลยครับที่สิก้าวมาถึงจุดนี้ และก็ต้องชื่นชมพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนทุกหมู่เหล่าทุกอย่างที่คอยผลักดันหลาน้อย แล้วหลาน้อยก็ยังเป็นหลาน้อยคือเก่า เป็นหยังเฮาสิไป เป็นหยังเฮาคือสิบ่สนับสนุนต่อไป ในเมื่อหลาน้อยมาจากหนึ่งเป็นจั่งใด ฮอดสองร้อยฮอดสามร้อยมาณปัจจุบันนี้หลาน้อยก็ยังเป็นคือจั่งนับจากหนึ่งอยู่คือเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง ความที่เปลี่ยนแปลงก็คือการพัฒนาที่ดีขึ้น อ่า เอฟ ซี ที่มากขึ้นด้วยตัวหลาน้อยเอง ด้วยพฤติกรรมทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเป็นจั่งใดพฤติกรรมการปฏิบัติตรง อ่า การปฏิบัติตัว การมีสัมมาคารวะ การ เอ่อ พัฒนาเจ้าของอยู่เป็นประจำนะครับ ก็เฮ็ดให้ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนประทับใจทุกครั้ง เวลาไปอยู่หน้าเวทีพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็สิลุ้นว่าเอ๊ะหลาน้อยออกมานี่สิมาในชุดใดน้อสิมาในรูปแบบใดน้อ ศูนย์หน้าชั้นยอดสามารถที่สิเฮ็ดประตูได้ทุกจังหวะทุกเวลา แล้วบ่สะกองหลังบ่สามารถจับทางได้ว่าเอ๊ะคนผู้นี้สิยิงประตูแบบใดสิมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แล้วขอชื่นชมอย่างหนึ่งทีมงาน แต่งหน้าแต่งชุดหยังต่างๆให้หลาน้อย ผมเบิ่งมาตลอดนี่ โอ้ <laughs> ออกมาเทื่อใดนี่ ต้อง มันคือว่าเนี่ยประทับใจทุกชุด ทุกอย่างเวลาออกมานี่ เปล่งปลั่งออร่า ต้องใส่คำอาจารย์แม่เพิ่นว่ามื้อใด ที่หลาน้อยแต่งหน้าแต่งชุดแต่งหยังออกมาปึ๊บเปลี่ยนบุคลิกคนละคน อ่าเหมือนองค์ลง นะครับเหมือนองค์ลงเหมือนแบบ บุคลิกอีกคนนึงไปเลย เมื่อเมื่ออ่ามีการแต่งหน้าทำผมใส่ชุดเข้าไปทุกชุด ผมบ่ฮู้นะเฮาก็บ่ได้มีความรู้ในเรื่องของการแต่งหน้าใส่ชุดหยังดอก แต่เฮาเบิ่งแล้วมันแมทช์กันเบิดเลย สีหน้ารองพื้นเขียนคิ้วทาปาก ชุดอิหยังมันคือแมทช์กันน่ะเบิ่งแฮงมีไฟส่องขึ้นไปล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันก็นางฟ้าชัดๆแหละครับ เบิ่งยามใดก็ประทับใจยามนั้นแต่ว่าสิชุดใดชุดก็สร้างครับใส่มาเออมันคือเหมาะเหมาะคักแต่ต้องชื่นชมทีมงานที่เพิ่นจัดตรงนี้ให้เนาะ ให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นสิ่งที่โอ้ยประทับใจหลายๆครับชื่นชมจากใจอีหลีครับทีมงานนี่เนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้หลาน้อยตลอดไปครับบ่ว่าหยังสิเกิดขึ้น ช่องของผมเองก็ยังสิสนับสนุนหลาน้อยไปตลอดเพราะผมเห็นความตั้งใจเห็นความดีความชอบของหลาน้อยแล้วมันมันเป็นสิ่งที่ควรที่สนับสนุนกันต่อไปครับโอกาสหน้า มีเวลามีประเด็นค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเนาะครับสวัสดีครับ